เอาหยิบน้ำเย็นหน่อยหยิบหยิบน้ำเย็นหน่อยน้ำเย็น
ว่าจะบอกอยู่ว่ายกนี้เขาเตือนทีนึงแล้วนะว่าจะ
พูดได้ยัง
เข้ามุมมาว่าจะบอก
พูดได้นะเอาพูดได้นะพูดได้เอาสัมภาษณ์เลยพูดได้พูดได้พูดได้เอาพูดได้นะพูดได้
เป็นไงครับบ้างครับวันนี้
เสียใจครับ
โดนโดนอะไรครับถึง
ไม่รู้เหมือนกัน
พี่เมื่อกี้โดนอะไรอ่ะ เมื่อกี้โดน
โดนเตะเตะปลายครับโดนเตะปลายปลายคางครับ
โดนเตะ
ปลายอ่ะปลายตีน
ปลายตีนโดน
ฟาดมาเฉยๆนี่แหละโอ้ยดวงเนาะ
เอาน้ำแข็งมาหน่อย
ใช่นะใช่
น้ำแข็งน้ำแข็งใช่ไหมน้ำแข็งอยู่ไหนครับ
แข็งแข็ง
น้ำแข็ง
ตอนนี้อาการเป็นไงฟื้นฟื้นยัง
อะไรวะ
โอเคนะ วันนี้เราวางแผนการชกมายังไงบ้างครับ
งงอ่ะอะไรวะดวงอะไรวะเนี่ย ดวงจะขึ้นทำไมไม่ได้เลยวะทำไมไม่กัดฟันล่ะแข่งมันยัง
โอ้
พี่คิมเป็นไงบ้างพี่
ครับเสียดายครับพลาดเร็วไปหน่อย
อืม
ครับ
จังหวะจังหวะนั้น
มัน
จังหวะอาวุธยังไม่ได้เห็นอะไรเลยใช่ไหม
ยังยังไม่ได้เห็นอะไรเลยประมาณนิดเดียวประมาณนิดเดียวครับก็ก็ดีดขึ้นมาก็เข้าปลายคางพอดี
อืม อืมถ้าถ้าคิดว่าพี่คิดว่าถ้าเกิดไม่โดนจังหวะนั้นนี่เกมจะจบในรูปแบบไหน
ครับ ก็คิดว่าก็ซ้อมดีมากครับว่ากักกะว่าเบียดท้ายๆน่าเราได้ใหญ่ด้วยอะไรด้วยน่าจะมีเฮครับ น่าจะได้ลุ้นกว่านี้ แต่อันนี้มาพลาดก่อนก็จบเลยครับ
เสียดายนะเห็นว่าบอกว่าห้าหกครั้งหลังยังไม่ไม่แพ้ใครเลย
ครับเสีย ยังไม่แพ้ใครครับ
วันนี้ซ้อมมาเพื่อที่มาแจ้งเกิดเลยใช่ไหมเพื่อที่จะมา
ครับ ใช่ครับ
สร้างชื่อเลยใช่ไหม
ใช่ครับแต่นั้น
แต่ว่าไปพลาดซะก่อนครับ
ครับ เริ่มต้นใหม่ เอาใหม่เริ่มต้นใหม่ครับพลาด
มีโอกาสอยากจะขออีกสักครั้งไหมพี่คิม
เดี๋ยวขอทำฟอร์ม เรียกความมั่นใจครับถ้ามีโอกาสก็อยากแก้มืออยู่แล้วครับ เพราะว่ายังไม่ได้เห็นอะไรเลยอ่ามันเสียดายครับ
อืม โอเคครับพี่คิม
ครับครับผมครับ
น้องครับ น้องวันนี้พลาดไวไปหน่อยฝากถึงแฟนๆที่เชียร์เราหน่อยวันนี้ครับ
ขอโทษครับ ขอโทษคนที่เชียร์ครับกำลังใจดีครับ
ครับเป็นกำลังใจให้หายไวแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทีมงานครับผมครับ
ครับผมครับ
สามนาทีไล่ผม
โอ้ยแกงปัญญา.